สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่เชียงใหม่บนดอยนะ ตอนนี้ก็แดดร้อนมากเวลาประมาณ 10 โมงกว่า ก็เดี๋ยวผมกำลังจะออกไปเที่ยวข้างนอกไปทำกิจกรรม adventure นะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับเราก็คือครีมกันแดดนี่ อันนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ชื่อกันดะ Aqua Sunscreen นะครับผม อันนี้ตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สูตรนะ แต่วันนี้ที่ผมเลือกใช้นี่ผู้ชายสามารถใช้ได้ด้วย อันนี้จะเป็นสูตร White Tone Up นะครับ 50 PA บวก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  ตัวนี้มันดียังไง ตัวนี้มันจะช่วยตรงที่ว่า มันจะช่วยปกปิดริ้วรอยอะไรพวกนี้มันจะทำให้ผิวหน้าเราดูใสสว่างขึ้นเวลาทาไม่โป๊ะด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ชายบางคนอาจจะทาแล้วหน้าม่วง บางคนทาแล้วหน้าเทาผมก็เคยเป็นนะแต่ตัวนี้ปัญหาจะหมดไปเลย พูดแล้วเดี๋ยวลองมาให้ดูเลย นี่นะ ฝั่งนี้ดีกว่าถนัดขวา โอ้ นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อครีมนะ แต่ละสูตรเนื้อครีมมันก็จะสีต่างกัน ตัวที่ผมเลือกใช้มันเป็นตัวสีขาวนะครับ จะให้ดูว่าเนื้อครีมเป็นไง นี่ เป็นงี้นะกล้อง นี่มันจะเป็นสีขาวอย่างนี้ ก็แพทาลงไปเลย แปะเลย เวลาผมทาครีมกันแดดเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าผมนะเป็นคนที่หน้าแห้ง แต่ทีเนี้ยเวลาผมทาบางตัวนะมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นขุยมันไม่ซึมซาบเข้าผิวหนัง แต่ตัวนี้บอกเลยว่าอันนี้ปัญหาหมดไปเลย เพราะว่าผมทาเนี่ยเห็นไหมพอเวลาเกลี่ยเนี่ยโทษนะขอดูใกล้ๆนี่ มันจะช่วยทำให้หน้าเนียนนะครับ แล้วก็ไม่เป็นขุยด้วย ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับคนที่หน้าแห้ง แล้วก็ผู้ชายที่อยากได้ครีมกันแดดสักตัวหนึ่งก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ สำหรับใครที่สนใจครีมกันดะนะครับ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่เพจ Facebook IG ใน Lazada ก็มีนะครับ สามารถพิมพ์ได้เลยว่า Kanda Beauty นะครับ ก็จะไปเจอเรียบร้อย หรือสำหรับใครที่ไม่สะดวกซื้อออนไลน์อยากไปเลือกด้วยตัวเอง ก็มีเหมือนกันที่มัตสึโมโตะทุกสาขา หรือไม่ก็บิวเทรียมทุกสาขานะครับ ในส่วนของตัวนี้มันจะราคาอยู่ที่ 189 บาทเท่านั้น และพิเศษกว่านั้นคือตอนนี้มันมีโปรโมชั่นแรงมากนะครับ ได้ไปติดตามกันไปหาซื้อกันมานะ นี่ปวดหน้าอีกทีนึง ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย